สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเวลามากกว่า 2 สัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากที่ทีมงานออกมาเปิดเผยการอัปเดต 30 ไปแล้ว หลายคนเลยนะ ก็เฝ้ารอให้ทีมงานนะครับ ปล่อย patch สักที ผมก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลย <laughs> รอมานานมากครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเงียบกริบ ปัจจุบันก็ยังไม่มาด้วยเหล่า player จากต่างประเทศ แล้วก็สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เกมนี้นะครับ บางส่วนก็ยังงงกันว่าทำไมทีมงานถึงไม่มาไลฟ์สักที แล้ว patch 30 ไปไหน ทางด้านนะเจฟฟรีย์นะครับ ได้มาบอกแล้วว่าตารางการไลฟ์ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ จากที่ทีมงานต้องมาไลฟ์อัปเดตให้แก่แฟนๆ ทุกๆ สัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 3 ของแต่ละเดือนนะ อ่ะ อันนี้คือกำหนดการของทางด้าน Undead Lab นะครับ แต่กำหนดการปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว โดยจะมาไลฟ์ในสัปดาห์ที่ 2 และ 4 แทนนะครับ เพราะงั้นคนไหนที่กำลังรออัปเดต 30 อยู่ ทางผมคาดว่าในช่วงวันจันทร์ที่ 9 หรือไม่ก็วันจันทร์ที่ 16 นะครับ ทางทีมงานมีสิทธิ์ปล่อย patch 30 ออกมานะครับ อันนี้เป็นการคาดเดานะ ถามว่าทำไม เนื่องจากว่าในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ ตัวเกม State of Decay เนี่ยจะครบรอบ 4 ปีแล้ว วันเกิดแหละนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันว่าทีมงานเนี่ยน่าจะใช้โอกาสนี้ในการปล่อย patch ออกมานะครับ แน่นอนครับว่าถ้ามีการอัปเดตเมื่อไหร่ ทางผมจะนำข่าวมาบอกเพื่อนๆ แบบ Day One แน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับ ส่วนเรื่องของการอัปเดตภาคที่ 3 อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ใครหลายคนนะครับ อยากจะได้ข่าวมากที่สุดและผมก็เหมือนกัน มันไม่มีข่าวเลยครับ แต่สิ่งที่ผมพอจะให้ความหวังได้ก็คือ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ 12 ของทางฝั่ง US ของบ้านเราก็ 13 นะ ในวันนั้นเนี่ยทางด้าน Xbox นะครับเขาจะมีงานที่ชื่อว่า Xbox and Bethesda Showcase เป็นงานนี้นะครับ เป็นการเปิดตัวเกมใหม่ของทางด้าน Xbox Studio และก็ partner อื่นๆด้วยทั่วโลกนะครับ ตัวอย่างเช่นก็ Bethesda นี่แหละ มีหลายเกมนะที่แฟนๆนะครับเขาเดากันไปว่าจะมาในวันนั้น ทางฝั่งผู้เล่นของเราก็มีพูดกันบ้างนะครับว่า บางทีตัวเกมภาคที่ 3 อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในวันนั้นก็เป็นได้ สรุปคือต้องรอเดือนมิถุนายนนะครับ ถึงจะมีข่าวมากกว่านั้นนะสำหรับ Patch Talk ในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ไว้มีการอัปเดตก่อน ทางผมจะมาบอกเพื่อนๆ ใน Day One แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม